นั่นก็คือคนรู้กันอยู่ ข้าคือเจ้าแห่งนรกเอาแล้วเว้ยแซนต้าจะสู้หรือเปล่านะครับนะเออนะครับแซนต้าบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้แกโดนเทพเจ้าข่อยฆ่าไปแล้วนี่อืมมันไม่จริงเลยเจ้าไม่รู้ความจริงเอาซะเลยเอาละฉันจะรู้หรือไม่รู้เรื่องของฉันแต่ฉันจะฆ่าแก วันนี้ครับตอนนี้คุณอยู่ช่องอิทธิพลนะครับตอนนี้ก็กลับมาที่เกม ARBs กันแล้วนะฮะในวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเล่นคอนเทนต์คริสต์มาส
Last Christmas you were in my heart you were there the next day to stereo away.
อุ้ยไอ้ข่อยแกร้องเพลงอะไรของแกน่ะเอ้าไม่รู้จักเพลง Last Christmas หรือไงวะเออนะครับนะโอเควันนี้เราจะมาทำการเล่นแซนต้านะครับเราลูกน้องแซนต้าแล้วก็แซนต้าด้วยซึ่งแซนต้ากูโอ้โหทำไมพุงมันย้วยอย่างนี้วะเนี่ยแล้วก็แซนต้าผมใส่แว่นนะครับเวอร์ชันนี้แล้วก็ผู้ช่วยของพวกเขาที่เป็นแซนต้าแล้วไม่ใช่เอลด้วยนะครับนะมีแม้กระทั่งนี่คิงคองนะครับก็เป็นแซนต้าผู้ช่วยเหมือนกันเป็นแม้กระทั่งงูเหมือนกันนะครับเป็นแม้กระทั่งนี่งูก็เป็นเหมือนกันนะครับนะหรือแม้แต่กระทั่งโกเรมลาวาก็มาทำงานกับพี่เขานะครับนะแล้วก็ตามด้วยนี่ ตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยนี่มันเฮ้ยนี่มันคนคนพิการ ขาด้วนนี่หว่าเอามาทำไมวะเนี่ยเออที่จริงมันไม่ใช่นะมันคือหนอนนะครับนะ เออเอาละแล้วต่อมาก็โอ้โห แซนต้าขี่กวางมูสนะครับนะโคตรเจ๋งเออก็ประมาณนี้แหละนะครับนะมีขี่แบบเออนะครับรถรากไปด้วยนะครับเอาละซึ่งเราแซนต้ามาดูกันนะครับว่าจะโหดขนาดไหนในเกมนี้นะครับ อ่ะเอาละครับเปิดฉากแรกมาเจอกับพวกแก๊งปลาช่อนนะครับนะเออไม่ว่าจะเป็นฉลามขาวปลาเปรันย่านะครับเนี่ยเนี่ยกูแดกแม่งเลยนะครับนะเออเอาละนะครับแก๊งปลาเปรันย่าจะโหดขนาดไหนถ้าเจอกับแก๊งแซนต้านะครับหมอนี่โยนคอนไปตูมเอาไปที่ปลาเปรันย่าตายสองนะครับตูมเอาระเบิดอะไรวะเดี๋ยวก่อนเออเฮ้อนี่มันกองทัพโอ้โหโคตรโง่เลยกูไม่น่ามันเป็นผู้ช่วยเลยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยโอ้โหดูฉลามฉลามกำลังกินงูแซนต้าอยู่นะครับโอ้อย่ามายุ่งกับผู้ช่วยฉันเฮ้อเอาละเสร็จชั้นเอาตายหมดแล้วนะครับนะโอ้นะครับส่วนไอ้นี่กระดึบ กระดึบนะครับ นี่มันทีมมหากาฬชัดๆแล้วตะกี้มันระเบิดอะไรวะผมงง อ่าท่านผู้ชมเรามาดูกันใหม่นะครับว่าตะกี้เกิดจากอะไรทำไมพวกแซนต้าถึงระเบิดกันนะครับนะคืออะไรวะปุ๊บปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหชัดเจนไอ้กวางมูดไอ้กวางมูดพาเพื่อนตายนะครับเอ้ายังไงนะครับเอ้าตายเพราะไอ้กวางมูดนะครับตะกี้เออแล้วอันนี้แซนต้าแบบไหนเนี่ยแซนต้าเวอร์ชันหนอนนะครับกระดึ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 บ <laughs> เอาล่ะตอนนี้เหลือแต่แซนต้าที่เป็นโกเรมให้ความหวังแล้วโอ้โหนี่นี่ฉันจับแกนี่พ่นไฟใส่แม่มเลยนี่นี่นี่มานี่เออฉันคือโกเรมนี่อ๋อโดนกัดหัวโกเรมโดนกัดหัวนะครับนะอ๋อฉลามมันโหดนะครับมันกัดกระชากเลยนะครับนะเอาละเออแซนต้าแซนต้าหนอนจัดการมันนะครับแซนต้าหนอนบอกเฮ้ยก็ไม่ได้ทำอะไรเลยกูแค่กระดึบ กระดึบ กระดึบนะครับนะ อ่าผมว่าผมรู้วิธีจัดการนะครับสำหรับกองทัพซานต้าผมว่านะผมจะต้องวางให้ตัวนี้อยู่หลังๆนะครับนะก็คือแบบว่าอยู่หลังๆเพื่อนไว้นะครับนะเออซึ่งผมไม่รู้นะครับว่ามันจะรอดหรือเปล่านะครับนะเอาละแต่คราวนี้มันจะต้องเจอกับนี่โอ้พวกเผ่าแฟนตาซีมีมังกรด้วยแล้วก็มังกรไฮด้าสองตัวเลยทีเดียวแล้วก็แก๊งพี่โตด้วยนะครับนะเออเอาละซานต้าบอกมาเอา อะไรวะเอาเดี๋ยวก่อนเอาไอ้นี่โอ้โหคราวนี้แม่งเคลื่อนที่ไม่ได้เลยติดนะครับนะติดนะครับโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยตอนนี้เลยครับเหลือแต่ซานต้านะครับนะคอยสู้คนเดียวนี่มาเลยมาสู้กับฉันฮ่าข้าคือหัวหน้านำสูงสุดเพราะฉันคือคนที่เท่ที่สุดด้วยฉันเลยเป็นผู้นำสูงสุดนี่โยนใส่เข้าไปดีอ้าวอ้าวกวางกวางมาแล้วกวางมาแล้วเร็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 วไปช่วยซานต้าเร็วไปช่วยซานต้าโอ้ยแม่งเอ้ยไอ้ไรประโยชน์เอาละมาแล้ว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 เอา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 โอ้อะไรของมันวะน่ะนะครับเออนี่แน่โอ้โหนี่โยนไปดีนะครับซานต้าจัดการได้หมดเว้ยนะครับโอ้โหตอนนี้เหลือแต่ซานต้างูแล้วก็ซานต้าผู้นำนะครับนะอ่ะต่อมาไอ้กวางมูดดิผมคิดว่าถ้าสมมติมันจะเป็นสายบูนะสายแบบนำเพื่อนนะผมคิดว่านี่นี่อ่ะติดนี่ไปเลยนะครับนะถ้ามันอยากจะบวกนักบวกหนาส่วนตัวที่เหลือเนี่ยพวกคองอะไรอย่างนี้เนี่ยก็อ่ะเสริมพลังด้วยดีแล้วกันนะอ่ะคอยคอยช่วยคองนะครับนะอ่ะนะครับนะคองพวกนี้นะครับจะต้องมีตัวช่วยด้วยนะครับพวกนี้คือตัวตัวตัวช่วยซานต้านะครับนะเออส่วนไอ้หมอนี่ใช่ไหมมันพ่นไฟได้ก็ให้มันพ่นไฟได้อีกรอบหนึ่งนะครับนะนี่โดยการใส่นี้ใส่ปากมันเลยนี่เอาดิเป็นสายพ่นไฟโดยเฉพาะเอาดิเออส่วนไอ้หนอนนี่มันดึบได้อย่างเดียวใช่ไหมก็ให้มันอ่ะปล่อยสายฟ้าช่วยเพื่อนไปปับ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 เออมันต้องอย่างนี้ดิส่วนเจ้างูนี่ใช่ไหมมันมันเลื้อยมั่วนะครับนะก็ให้มันใส่แว่นแล้วกันนี่นะครับสงสัยมันสว่างเกินไปมันเลยดึบมั่วนะครับนะให้มันใส่แว่นกันแดดเออนะครับโอเคได้เรื่องแล้วเจ้างูตัวนี้นะครับก็สามารถพุ่งได้เร็วเพราะว่ามีเจ็ตติดอยู่ตูดนะครับนะเออนี่ทีมมหากาพย์โดยแท้จริงต่อมาของส่วนซานต้าเนี่ยผมอยากให้มันมีเลเซอร์ว่ะคอย support มันนะครับนะนี่นี่คอยยิงอยู่ด้านหลังก็ได้นะเออเป็นแบบเออเครื่องช่วยยิงนะครับนี่นี่สี่อันไปเลยนะครับนะเออมาดูกันผมว่าตอนนี้ไม่มีทีมไหนหยุดซานต้าไม่ให้ส่งของได้แล้วแหละนะครับนะเอาล่ะมาดูกันนะครับว่าของคราวนี้จะต้องเจอกับสัตว์เลื้อยคลานเอาละเว้ยโต้แฝงเอ้ยระเบิดพวกตัวเองชิบหายนะครับเอาล่ะตอนนี้เหลือซานต้าอะไรซานต้าเอาซานต้าหนอนเว้ยซานต้าหนอนบอกฮูคราวนี้ฉันมีประโยชน์นะครับนะส่วนซานต้านี้ก็มีประโยชน์เหมือนกันดีโอ้โหโคตรเท่นะครับซานต้าตัวเอกเรานะครับนะนี่นี่โอ้โหมีเลเซอร์มีเลเซอร์มาดิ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 เขาแบบเบิ่มเบิ่มเขาแบบเบิ่มเบิ่มนี่นี่เอออะไรเออเรียบร้อยนะครับแหมซานต้าหนอนแม่งมีค่าขึ้นมาเลยว่ะนะครับช่วยเพื่อนได้เยอะเอาละแต่ประเด็นก็คือทุกคนจะไม่ได้โชว์ความสามารถถ้าไอ้กวางมูดตัวนี้มันอยู่ด้านหลังนะครับนะเพราะมันจะชนคนอื่นมั่วเลยเพราะฉะนั้นผมจะให้มันเป็นสายบวกที่อยู่ด้านหน้าเพื่อนสุดแล้วกันเพราะฉะนั้นผมเลยจะให้มันจะไปอยู่ข้างๆเพื่อนนะครับนะแล้วให้มันเออเป็นสาย support เพื่อนละกันไม่ใช่ support เป็นตัวแท้งแต่เป็นแท้งไม่ได้ระเบิดเพื่อนตัวเองไงเหมือนทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นแบบแท้งเสียสละให้ทีไปเลย เอาละแล้วคราวนี้มันต้องเจอกับโอ้กอริลลายักษ์เว้ยนะครับไม่ใช่กอริลลายักษ์ธรรมดาแต่มันคือกอริลลายักษ์แบบโคตรยักษ์นะครับอ๋อฟอร์มตัวกอริลลายักษ์พวกเราโอ้โหเอาเลยเว้ยสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ยพวกซานต้าบอกว่าเฮ้ยสบายอยู่แล้วเอาละพวกแกจะขัดขวางไม่ให้ฉันส่งของให้เด็กไม่ได้นะครับโอ้โหเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยดีดีดีมันได้ผลหรือเปล่าวะมาดูกันนะครับโอ้ยชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วห้ามมีอะไรสะเก็ดโดนตัวมันเด็ดขาดนะครับนะซึ่งตอนนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับฝั่งนี้ฝั่งนี้รู้สึกว่าระเบิดอะไรสักอย่างนะครับตูมเอา อะไรวะเอาตอนนี้เหลือแต่ซานต้าตัวหลักเหมือนเดิมอีกแล้วนะครับนะแล้วก็ไอ้หนอนซานต้าเอาเลยเว้ยตอนนี้ซานต้าเหมือนจะอยู่คนเดียวนะครับนะเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยยังไงนะครับซานต้าบอกโอ้มาเลยฮะแกหยุดยั้งให้ฉันไม่ส่งของให้เด็กไม่ได้หรอกเว้ยฉันจะต้องไปส่งของให้เด็กนะครับนะเออหรือบางครั้งถ้าฉันส่งไม่ทันฉันก็จะส่งเคอรี่แทนนะครับนะบ้าบอไม่ใช่ละ ซึ่งก็ตาม step นะครับไอ้หนอนซานต้าแม่งรอดอีกแล้วนะครับคนอื่นแม่งตายหมดเลยเดี๋ยวก่อนนะท่านผู้ชมผมงงว่ะว่าตัวไหนมันระเบิดกันแน่วะหรือว่ามันเป็นเพราะว่าไอ้นี่ปะไอ้ซานต้าตัวหลักป่ะที่มันระเบิดเพื่อนปะเนี่ยเพราะว่ามันมีเครื่องหมายเตือนเครื่องหมายนิวเคลียร์เนี่ยนะครับนะเหมือนเขาทำเอาไว้อะคนสร้างนะครับผมไม่ได้สร้างนะเออแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรกันแน่นะฮะอ่ะโอเคงั้นผมจะเอาซานต้าไปอยู่ด้านหลังสุดละกันนะครับนะผมคิดว่าอาจจะเป็นเพราะสาเหตุที่ตายกันหมดเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะซานต้าก็ได้นะครับนะอ่ะรองต่อมาเลยนะครับกองทัพ T-rex ไปเลยนะครับนะนี่นี่นี่เอาเยอะๆนะครับไดโนเสาร์เนี่ยนะครับนะมาเอาละซานต้าบอกโหพวกเราจัดการมันมันก็แค่ไดโนเสาร์หน้าโง่มันมาหยุดยั้งเราไม่ได้นะ เอาเลยเว้ยนี่นี่โอ้โหอะไรหินหินเกเล่งเล่งเกตูมเจอด้วยพีชีพกูเป็นไงล่ะฮ่ารถเข็งกวางมูดนะครับนะซึ่งตอนนี้ก็ซิร่าเอ้ยไม่ใช่กอริลล่านะครับนะเราก็สู้เหมือนกันนะครับเออไม่มีตัวไหนระเบิดแล้วยกเว้นไอ้ตะเกียบก่อนก่อนก่อนหน้านี้นะครับนะแล้วตอนนี้ก็หนอนหนอนก็สู้เหมือนกันนะครับหนอนก็อึดเหมือนกันตูมระเบิดอีกแล้วนะครับนะซึ่งซานต้ากูปิวแล้วปิวอีกนะครับตัวหลักนะฮะ เอาละซึ่งตอนนี้ซานต้าบอกโอ้เอาไปกินซะไม่นะโอ้โหมันโยนทีเดียวเลยว่ะซานต้าตัวหลักคือเก่งมากนะครับท่านผู้ชมผมว่าเรามาเล่นซานต้าตัวหลักเฉยๆดีกว่าไหมแต่เอาไว้แค่นี้พอนะครับผมว่าน่าจะสู้ได้แล้วแหละ อ่ะแล้วต่อมาเจอกับกองทัพมนุษย์นะครับมนุษย์บอกปีนะเปอร์กูไม่เชื่อเรื่องซานต้าเว้ยนะครับนะเอาละเว้ยซานต้าขี่ม้าขาวเฮ้ยไม่ใช่ขี่กวางมูสนะครับนะเพื่อที่จะพลีชีพใส่ม้านี่ตูมโอ้ยโคตรแรงนะครับนะแต่ไม่มีใครอยู่ใกล้ๆเลยเพราะฉะนั้นเลยตายฟรีนะครับนะแล้วตัวที่ขี่จริงๆไม่ใช่กวางครับเป็นยีราฟ <laughs> เป็นยีราฟที่ที่โดนดัดแปลงมานะครับนะเป็นกวางนะครับโคตรบ้าบอนะฮะเอาละมาตูมระเบิดไปแล้วนะครับตอนนี้เหลือแต่ซานต้าโอ้โหอะไรวะน่ะอะไรวะน่ะไม่ ที่จริงมันอาจจะเป็นเพราะว่าไอ้ซานต้าตัวหลักก็ได้นะครับที่ทำให้ระเบิดนะครับซึ่งตอนนี้เหลือแต่หนอนซานต้านะครับซึ่งดูไม่เก่งที่สุดแต่เสือกเก่งมากนะครับนะเออเอาละรอดตลอดเลยนะครับไอ้หมอนี่นะฮะโอ้ว่าไงฉันคือเพื่อนรักแกเนาะซานต้าหนอนเอาละผมว่าเอากวางม้วนออกดีกว่านะผมว่า ดูไม่ดีเลย อ่าท่านผู้ชมแล้วต่อมาเจอกับกองทัพ haggy waggy จะจะกินแกอ้าวชิบหายแล้วแซนต้าปล่อยพลังไม่เข้าเลยนะครับนะโอ้แซนต้าบอกงงครับเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอย่ามายุ่งกับไอ้หนอนฉันนะนี่นี่แกตายซักนี่เป็นไงล่ะเจอแซนต้าเอ้าแซนต้าโดนพลังตัวเองปิวตกตายเลยโอ้นะครับไอ้พวกนี้บอก
เอ้พวกเราชนะแล้วเฮ้ยกอดคอกันเร็วหัวหน้าเราอุตส่าห์เสียสละตัวเพื่อเรา
อ่ะเอาละครับต่อมาหนอนแซนต้ากับแซนต้านะครับนะจะต้องมาเจอกับกองทัพ ก้านกล้วยโอ้โห นี่นักรบบางระจันขี่ควายด้วยนะครับนี่มีก้านกล้วยมีงวงแดงมีช้างมีช้าง มีช้างข่อยช้างกายกรรมนะครับนะมีแขนหลายแขนด้วยแล้วก็พวกแม่ทัพของก้านกล้วยดีแล้วก็โอ้โหหัวหน้าใหญ่สุดของเผ่าร้ายนะครับนะขี่จระเข้ด้วยแล้วก็ตัวอะไรวะเนี่ยเออนั่นแหละไอ้ช้างข่อยนั่นแหละเออนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าปุ๊บมาแล้วอย่างไรครับพ่อเราจะจัดการมันให้หมด โอ้โห นี่เปิดฉากด้วยการฆ่าพวกนักรบบางระจันตายหมดเลยครับต่อมานะครับนะเป็นไงนะครับเอ้ยช้างข่อยตายไปแล้วโอ้โหแม่ทัพของก้านกล้วยก็ตายไปแล้วนี่ช้างข่อยอีกตัวหนึ่งกายกรรมก็ตายไปแล้วมันกันตูมเจอเป็นไงล่ะเหลือแต่ไอ้หมอนี่นะครับไอ้หมอนี่เก่งที่สุดแล้วนะครับในซีรีส์ก้านกล้วยนะครับแต่ก็ตายอยู่ดีนะครับพอวิ่งเข้าใกล้ไม่ถึงนะครับตายก่อนเจอลำแสงของแซนต้าไปดินะฮะเออ อ่าท่านผู้ชมตะกี้นะครับนะเนื่องจากก้านกล้วยเนี่ยมันมันอยู่ไกลเกินไปนะครับมันเลยเข้าใกล้ยากเพราะฉะนั้นผมจะลองเอาเปลี่ยนเป็นเผ่า Inferno เอาแบบระยะประชิดเลยนะแบบแบบใกล้กันตรงหน้าเลยนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงโอ้โหเฮ้ยมันโยนค้อนแบบเราด้วยเว้ยไอ้ซานต้าโอ้โหแต่ซานต้าโหดกว่าเยอะนะครับนะนี่ซานต้ายิงเลเซอร์ไปก็ตายไปเยอะแล้วตูมไปดินะครับนะเป็นไงเฮลเอาตายหมดนะครับหมานรกตูมไปดิโยนทีนึงอะรู้เรื่องสเกิร์ตหัวหน้ามันตายแล้วโอ้ยอุ้ยอุ้ยมันโดนว่ะมันโดนว่ะหัวหน้ามันโดนว่ะเออเออแซนต้าโดนเว้ยเออเจอสายเหมือนกันสายโยนค้อนนะครับแต่แซนต้าพิเศษกว่าคนอื่นหน่อยที่ว่ามีลำแสงเลเซอร์นะครับนะเออของแซนต้าเอง เอาล่ะตอนนี้นะครับแซนต้าถึงกับเจอเรื่องปวดหัวแม่งโอ้ยกูต้องมาเจอกับอะไรเนี่ยโอ้โหพวกเด็กแว้นหรือวะเนี่ยนะครับพวกเราบอก
แงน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 ใส่หน้ามันเลยพวกเรามันยิงเราไม่โดนหรอกโอ้รถเราเร็วเกินไป
โอ้โหตายนี่นี่เอออ๋อฉันเป็นระดับแซนต้านะเว้ยเออฉันจะจัดการคนที่นิสัยไม่ดี อ่ะท่านผู้ชมงั้นต่อมามึงเจอดี้เลยแล้วกันดิโอ้โหเอาเลยเว้ยเมกากอซิล่านะครับนะเอาเลยเว้ยพ่นไฟเฉียดหัวกอซิล่าเอ้ยเฉียดหัวแซนต้าดิพูดผิดนะครับนะเออเอาละนะครับ เอาเลยเว้ยนะครับเลือดลดถึงไหนแล้วอุ้ยไม่ลดว่ะเมกากอซิล่าเลือดไม่ลดว่ะเลเซอร์ไม่เข้าฉันหรอกนะครับเมกากอซิล่าบอกอุ้ยแต่พอเมกากอซิล่ายิงทีเขานั่นแหละโอ้โหตายเลย อ๋อเป็นไง อ๋อ unit แกไม่ถึงฉันหรอกพวกแซนต้าหน้าโง่นะครับนะเฮ้ยแล้วดูแซนต้าผมนะครับโอ้โหคนสร้างทำหนวดให้มันด้วยนะครับเป็นขนนกโคตรเท่ เอาละต่อมาซานต้านะครับจะต้องมาเจอกับนี่ลูกน้องของตัวเองนะครับนะเพราะว่าพวกนี้บอกว่าโอ้หัวหน้าไม่รักเราแล้วหัวหน้าทิ้งเราไปมีทีมอื่นไปมีแค่ไอ้หนอนไอ้หนอนซานต้านะครับนะเออเอาละมาดูกันนะครับว่าสู้กับลูกน้องตัวเองจะเป็นไงโอ้โหลูกน้องตายหมดแล้วนะครับเจอแค่ลำแสงเจอไอ้ไอ้นี่ปล่อยสายฟ้าใส่ก็ตายแล้วนะครับนะหนอนซานต้านะครับนะตอนนี้เหลือแต่แค่กวางมูดแล้วก็คิงคองนะครับคิงคองบอกโอ้ข้าจะฆ่าเจ้าเจ้าไม่รักพวกข้ามันจะกอดเออเอาจะตูมตายนะครับนะส่วนไอ้ตรงกวางมูดก็ตายตามเหมือนกันโอ้โห ไม่สู้อ่ะ นะครับไม่สู้แน่นอนอยู่แล้ว อ่ะเอาละงานผู้ชมดันเจอแซนดูดิจะเป็นยังไงนะครับแซนบอกตืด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 นี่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 เป็นไงล่ะเจอแซนโอ้โหแต่แซนปล่อยครั้งเดียวไม่ตายนะแซนตีแรงมากนะแต่ฆ่าแซนต้าครั้งเดียวไม่ตายนะครับนี่แซนต้าโยนใส่เข้าไปครั้งนั้นแหละตายเลยเว้ยไอแซนแต่แซนต้าก็ตกเหมือนกันเพราะตะกี้เจอลำแสงแซนเข้าไปนะครับนะเออเพราะว่าแซน เอช พี มันน้อยมากนะครับอ่าเอาละครับต่อมานะครับแซนต้าบอกโอ้ฉันรู้สึกว่าฉันผิดมากเลยที่ทำร้ายพวกตัวเองตะกี้ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะต้องสร้างเจ็ตสกีเพื่อส่งของแล้วแหละนี่ เฮ้ยหันผิดทางนี่โอ้โหซึ่งเป็นซานต้าเวอร์ชั่นอะไรไม่รู้นะครับนะแม่งมีอาวุธครบมือมากซึ่งคราวนี้นะครับพวกมันจะต้องมาเจอกับนี่รวมกองทัพไอรอนแมนโอ้โหมี War Machine เพื่อนฉันด้วยคนนึงเอาล่ะมาดูกันนะครับสู้ได้หรือเปล่านะครับนะอ่าแล้วตัวใหม่ทำอะไรได้นะครับเอาเอาเอาอะไรวะนะโอ้ยเหมือนกันเลยเหมือนกันกับไอตัวก่อนหน้านี้เลยนะครับแซนต้ากูบอกโอ้ยกูลอยเพราะมึงเลยเนี่ยกูจะแพ้เพราะมึงแล้วเนี่ยโอ้โหตกตกเลยแซนต้ากูโอ้โหแล้วไอรอนแมนกูก็บินตามไปด้วยนะครับนะ <laughs> บ้าบอส่วนไอ้นี่นะครับนะเป็นไอรอนแมนที่ไม่ได้ใช้ระบบบินนะครับนะแต่ใช้ระบบปีกนะครับนะดูมันดูมันกลางปีกนะครับคนอื่นเขาใช้เจ็ตกันหมดไอพ่นกันหมดนะครับนะอ่ะผมคิดว่าไอหมอนี่แม่งโคตรห่วยแตกเลยไม่รู้เอามาทำไมนะครับนะเอาละครับต่อมาซานต้านะครับจะต้องมาส่งของให้โอ้โหเราเอเรียนเอ็กโตมอร์ฟแล้วครับนะดูมันดูมัน รอแดกแม่งเลยซานต้า <laughs> จะมาส่งของให้ฉันงั้นแหละนะครับเอาแต่มาดูกันนะครับนะ มาแล้วนะครับบอกเอ็กโตมอร์ฟบอกเฮ้พวกเราแดกแม่มเลยนี่นี่แดกอะไรฮะจะแดกอะไรเออพวกเราเออเห็นไอ้หนอนนี่ไหมแดกแม่มเลยเฮ้ยนี่หนอนอะไรเออหนอนอะไรเฮ้ยหนอนมันเพื่อนฉันไอ้บ้าโอ้ยนะครับซานต้าบอกนี่นี่นี่เจอลำแสงไม่ดีเจอลำแสงไม่ดีตายนี่นี่อะไรนี่ดอกนี้ผมบอกเลยว่าซานต้าโยนใส่หัวมันเต็มเต็มแน่นะครับสำหรับไอ้ตัวม็อบตัวนี้นะครับโอ้มเรียบร้อยหัวแตกเลยทีเดียวนะครับแอะนะครับร่างจริงก็คือหมาป่าใส่ชุดมานะครับนะ อ่าเอาละครับต่อมาเจอกับโซนิกเวอร์ชั่นกระหลงปงนะครับนะเอาละมาดูกันนะครับจะเป็นยังไงโซนิกบอกเฮ้ยพวกเราไปเลยพวกเราชนะมันได้ไปสู่ความเบิกบานไกลโพ้นโอ้โหดูมันวิ่งดูมันวิ่งนะครับมันชนหนอนตายเลยนะครับวิ่งใส่หนอนหนอนตายแล้วมันก็ ตกไปเลยนะครับนะส่วนซานต้ากูเป็นไงนี่ซานต้ากูบอกเออจัดได้สิครับรออะไรเออมันก็แค่พวกโซนิกโง่ๆวิ่งเร็วโอ้วิ่งเร็วอ่ะมึงโอ้โหนะครับนะตู้มไปดินี่เป็นไงโซนิกเครื่องกูแหลกแล้วนะครับนะเออนี่นี่เอาเอาเออเอาเออผมคิดว่าแมตช์นี้น่าจะสู้กันอีกยาวนะครับเพราะว่าตอนนี้โซนิกมันพาซานต้าลอยไปไหนก็ไม่รู้โอ้โหตายคู่นะครับนะสรุป
เฮ้ยงั้นแกต้องเจอกับฉัน มาแล้ว
โอ้โหเร็วมากนะครับ เอ ซี พี หนึ่งเจ็ดสามเป็นไงตูมตายมึงเออเร็วจริงไหมล่ะมึงเฮ้ยแต่มันเอาไอ้หนอนซานต้ากูตกไปด้วยนะครับนะตายเลยเออฉันแสดงความเสียใจกับแกด้วยเนาะฉันขอโทษที่ฉันช่วยแกไม่ได้แต่ เอส ซี พี ไอ้ขนมปังปิ้งเนี่ยมันเร็วเหลือเกินเอ้าเฮ้ยอะไรวะเอ้า ยอมฆ่าตัวตายเหมือนกันเว้ยเอ้า ตายพร้อมกันเลยนะฮะงง อ่ะเอาละเนื่องจากสู้พวกเมกากอซิล่าไม่ได้แล้วก็สู้กอซิล่าตัวจริงไม่ได้อ่ะงั้นเจอชินกอซิล่านะครับซึ่งตามันโคตรเอ๋อแดกเลยนะครับนะเออเอาละมาครับเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นไงนะครับชินกอซิล่าบอก เป็นไงล่ะเจอชินกอซิล่าน่าจะไม่สู้ว่ะนี่โจนไปดิเอ้ยเซนต้าตะกี้โยนโคตรเท่นะครับนะตะกี้แบบเหมือนบอกว่าเอาค้อนฉันไปกินนะครับนะทีเดียวตายนะครับนะหายร้องเสียงแตกเลย อ่าแล้วต่อมานะครับผู้ที่ทำความดีกัปตันอเมริกานี่เอานักมวยมาด้วยนะครับอาสีมอสอมอต้นตาเอ้ยทำไมกัปตันร้องเพลงนี้อุ้ยกัปตันตายนะครับนะเออเอาสีมอสอมอต้นตาพระเจ้าโอ้โห โยนทีตายเพียบเลยนะครับนะขอแรงมากนะครับนะโยนทีคือกระจายความแรงเลยอะนะครับตายหมดอ่ะงั้นเจอกับอ่ามอนสเตอร์กุหลาบแล้วกันนะครับนะไคจูกุหลาบนี่นี่เจอลำแสงสีฟ้าเอ้ยสีเขียวเป็นไงตุ้มเอาเลยเว้ยแซนต้าบอกฉันยังไม่ตายอะไรโอ้โหกัดฉันเหรอกัดฉันเหรอนี่ไอ้บ้านะครับตายนะครับตายเลยนะครับปากฉีกกันเลยทีเดียวอ้าปากค้างนะครับเจอแซนต้าไปเท่านั้นแหละโหก็แค่ monster โง่ๆนะครับนะแซนต้าบอก อ่าท่านผู้ชมงั้นสำหรับวันนี้นะครับก็จบไปที่นี่นะครับในคอนเทนต์คริสต์มาส ARBS นะครับนะเนื่องจากการอัปเดตผมผมรออยู่ตั้งนานผมนึกว่าจะเกี่ยวกับคริสต์มาสแต่จริงๆไม่เกี่ยวนะครับงั้นผมก็เลยเล่นคริสต์มาสเองซะเลยนะฮะเออซึ่งตัวสุดท้ายนะครับที่ซานต้าทั้งสองคนจะได้เจอนะครับนะนั่นก็คือคนรู้กันอยู่ ข้าคือเจ้าแห่งนรกเอาแล้วเว้ยแซนต้าจะสู้หรือเปล่านะครับนะเออนะครับแซนต้าบอกเฮ้ยเป็นไปไม่ได้แกโดนเทพเจ้าข่อยฆ่าไปแล้วนี่อืมมันไม่จริงเลยเจ้าไม่รู้ความจริงเอาซะเลยเอาละฉันจะรู้หรือไม่รู้เรื่องของฉันแต่ฉันจะฆ่าแกนี่เอาแล้วเว้ยโอ้โหตายแซนต้ากูโอ้โหตายเลยนะครับนะโอ้มาโอ้ยอะไรวะเนี่ย ร่างฉันทำไมมันจ้ำบ้าอย่างนี้เนี่ยเออนะครับนะเออซึ่งตอนนี้เจ้าแห่งนรกแม่งไล่ฆ่าทุกตัวเลยนะครับนะฮ่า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 ไว้เจอกันนะไอ้เทพเจ้าหอย